สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะพี่อาร์สวัสดีค่ะพี่วิน
พี่นุชสวัสดีครับพี่อาจสวัสดีครับ
วันนี้รายการของเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ
ครับผม
พี่อาร์สโลแกนรายการเราว่าไง
ครับ หัวใจพร้อมให้และแบ่งปัน
และไม่ลืมรู้รักสามัคคี
ถูกต้อง
พี่วิน
ครับ
ปัจจัยสี่รู้ไหมมีอะไรบ้าง
แน่นอนอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มและที่อยู่อาศัย
โอ้
โอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เก่งเก่งเฮ้ย
ไม่ใช่
อะไร
ไม่ใช่ตรงไหนอ่ะ
นี่ต้องผมนี่
อะไรคะ
อาหารแก้วแหวนเงินทอง
อ๋อใช่เหรอใช่เลย
เอ้ ยถูกต้องใช่แม่
อาหารน่ะถูกนี่นุชมีมาฝากพี่วินพี่อาจโคลาปินโต
ใช่อะ โอ้โห มาฝากเหรอ
มาฝาก
ทำมาจากบ้านเลยเหรอโอ้โห
ใช่เอามาจากบ้านเอามาจากบ้านอ่ะให้
วิทย์
อย่างนี้ต้อง
เฮ้ย
ขอให้ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลย
ชัยโย
ลาบปากลาบปากลาบปาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
สาธุสาธุสาธุ อร่อยแน่ๆเลย
ลาบปากจริงวันนี้
อร่อยแน่นอน
เดี๋ยว
สุดยอดใช่ครับใช่ครับมาแจ๋ว
รับประกัน มาฝาก
โอเค
มารออะไรกันเหรอ
รอปิ่นโตค่ะ
รอปิ่นโต
ค่ะ
ปิ่นโตอะไรอ่ะปิ่นโตข้าวเหรอ
ปิ่นโตข้าวค่ะ
อ๋อ มานานยังพี่
นานแล้วค่ะ
เหรอ วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
มาเอาปิ่นโตครับ
มาปิ่นโตมาทุกวันไหม
ครับ ทุกวัน
มารับปิ่นโตอย่างเงี้ยกี่เดือนแล้ว
โอ้
3 เดือนนะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่หมายความว่านานกว่านั้น
นานกว่านั้น
โอ้ไม่อยู่
6 เดือนเอ้า
ครับ
นานกว่านั้นเหรอ
นานกว่านั้นอีก
นานกว่านั้นอีกโอ้ย
ครับ
ปีนึงอ่ะ
สรุปเป็นปียัง
ครับเป็นปีเลยครับ
มารับปิ่นโตอย่างนี้เป็นปีแล้วเหรอ
ครับครับเป็นปี
โอ
ถามจ้ริงอย่าไปบอกใครเสียตังค์เท่าไหร่เนี่ยค่าปิ่นโต
ไม่ได้เสีย
ฮะ
ไม่ได้เสีย
ฟรีเหรอ
แค่ฟรี
โอ้ยแล้วใครให้อ่ะ
อะไรหลวงพ่อหลวงกฎครับ
หลวงพ่อลงกฎให้
ครับ
วัดพระบาทน้ำพุอ่ะนะลุงนะ ใช่ไหม
ครับครับครับ
โอ้
วัดพระบาทน้ำพุ โดยความเมตตาของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอรงกฎเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุจัดให้มีโครงการอาหารปิ่นโตเพื่อสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการตลอดจนผู้ยากไร้ที่พักอยู่บริเวณชุมชนใกล้วัดพระบาทน้ำพุ โดยจัดส่งปิ่นโตอาหารให้ทุกวัน ทำอย่างนี้ มานานกว่า3 ปีแล้วล่ะครับ มีสมาชิกเกือบ200 คน เหตุดังกล่าว ในช่วงเช้ามืดของทุกวัน ก็จะมีการจัดเตรียมอาหาร พร้อมรับประทานปรุงสุกใหม่ๆใส่ปิ่นโตอย่างที่เห็นนี่แหละครับโดยเน้น ความสะอาดถูกหลักโภชนาการครับ
โหนี่ไข่ลูกเขย3 ลูก
ฮะแล้วก็มีนี่ด้วย
มีอะไร
แกงเขียวหวานฮะ
แกงเขียวหวานปลากาย
วันนี้แกงเขียวหวานปลากายด้วย มะระผัดไข่นะครับ
โอ้โห อันนี้มีประโยชน์มากนะพี่ต่อย
อันนี้สุขภาพเลย
เนอะใช่ไหมคะ
เน้นสุขภาพเลย
เก๋ เน้นสุขภาพทานแล้วเป็นยาด้วยโอ้โห
ครับ เป็นยาด้วยใช่
ในหนึ่งปิ่นโตจะประกอบไปด้วยข้าวอัดแน่น พร้อมกับข้าว3อย่างขนมหวาน1อย่าง ใส่แยกในแต่ละชั้นของปิ่นโต เพื่อเป็นอาหารสำหรับสมาชิก1คนที่มารอรับตามจุดต่างๆทุกวัน ปัจจุบันนี้นะครับ ตัวสมาชิก มีมากกว่า170คนครับอาหารปิ่นโตเหล่านี้ก็จะจัดส่งโดยจิตอาสาที่ทำงานกันแบบไม่มีวันหยุด สมาชิกไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่มีข้อผูกมัดทุกกรณีหลวงพ่ออรงกฎ ท่านทำบุญ
ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนและลูกหลานทุกๆคน หลวงพ่อเชื่อว่าคนไทยเราส่วนใหญ่ก็จะรู้จักวัดพระบาทน้ำพุ บางคนก็ติดตามหลวงพ่อมา นาน ซึ่งถ้าเป็นคนรุ่นเก่าๆถ้าติดตามหลวงพ่อมา30 ปีนี่ก็จะเห็นงานหลวงพ่อในหลายๆเรื่อง บางเรื่องนี่ก็ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของตัวหลวงพ่อเองก็คือเรื่องโรคเอดส์เรื่องเด็ก ที่ติดเชื้อเด็กกำพร้า แต่มาในช่วงหลังนี้ก็มีงานอีกอันหนึ่งที่หลวงพ่อเพิ่มเติมเพื่อเป็นเรื่องใหม่ก็คือเรื่องของผู้สูงอายุ สมัยก่อนนี้ก็จะมีแม่ของคนเป็นเอดส์มากับลูกพอลูกตายที่วัด แม่ก็ขออยู่ที่วัดต่อไปจนกระทั่งตายตามลูกไป แต่แม่บางคนก็อยู่ได้นานนะ บางคนก็อยู่กับหลวงพ่อมา4 5 6 ปีบางคนก็เป็น10 ปีก็มีจนถึงทุกวันนี้ ผู้สูงอายุหลายๆคนที่ลูกหลานเป็นเอดส์ตายไปหลวงพ่อก็ยังดูแลอุปการะอยู่ นอกจากนั้นก็ยังเพิ่มผู้สูงอายุด้วยเหตุผลอื่นๆด้วยนะ บางคนลูกหลานไม่ได้เป็นเอดส์แต่ว่าลูกหลานก็ไม่มี แต่บางคนมีลูกหลานเขาก็ไปทำงานทำการกันทิ้งแม่ทิ้งพ่อไว้ ตรงนี้แหละก็เป็นที่มาอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้หลวงพ่อก็ต้องมาดูแล ผู้สูงอายุที่ไม่มีลูกหลานดูแล แต่บางคนเนี่ยเขามีบ้านของตัวเองเขาก็คงไม่อยากมาอยู่วัดกับหลวงพ่อ มาอยู่บ้านของตัวเองก็ ไม่มีลูกหลานดูแลบางทีก็ไม่มีจะกินก็เป็นภาระของเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็ต้องแบ่งให้กิน ช่วยกันดูแล แต่ถ้านานๆไปมันก็คงจะไม่ไหวกัน คนที่ให้ก็ลำบากเหมือนกัน ยิ่งมามีโควิดเนี่ยในช่วงปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย พวกเราส่วนใหญ่ก็เหมือนกับตกงานไม่มีรายได้ จะเอาที่ไหนมาแบ่งกันกินเพราะตัวเองก็จะไม่มีจะกิน
พี่ปิ่นโตเนี่ยจะเอาไปไหนเนี่ย
อ๋อไปส่งผู้ป่วยติดเตียงและผู้ป่วยยากจนครับ
ที่ไหนอะครับ
ที่บ้านหนองบัวขาววัดหนองบัวขาวแล้วก็น้ำจัน
เหรอโอ้โหทำไมไปกันตั้งแต่เช้าเลยล่ะ
แล้วก็ ครับประมาณ6 โมง มีคันหนึ่งไปแล้วก่อนแล้ว
มีไปก่อนนี่แล้ว
ครับ
แล้วไปรับทุกวันไหมเนี่ยไปส่งทุกวันไหม
ทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดครับ
ไม่มีวันหยุด
ครับ
บ้านอะไรนะพี่
หนองบัวขาวแล้วก็น้ำจันแล้วก็หัวช้าง สายผมนะ ถ้าสายอีกหนึ่งก็ไปวัดซาก แล้วก็โนนหัวช้างครับ
ลงมาต่อแถวทำอะไรครับ
เอาปิ่นโตครับ
เอาปิ่นโตปิ่นโตอะไรอ่ะปิ่นโตใส่ข้าวเหรอ
ครับ ใส่ข้าวครับ
โอ้เสียตังค์ไหม
ไม่ได้เสียครับ
ไม่เสียตังค์
ของดรพระอาจารย์ณรงค์กฎครับ
ของหลวงพ่อลงกฎ
ครับ
แล้วรู้จักท่านไหม
รู้จักครับ
รู้จักหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
ท่านรูปร่างดีครับ
รูปร่างดี นั่นน่ะในรูปน่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เนี่ยนะ
ครับ
องค์เนี่ยเหรอหลวงพ่อลงกฎ
ครับ
ไม่ใช่มั้งใช่เปล่า
รู้จักแน่นะรู้จักแน่นะ
หรือว่าองค์นี้หรือว่าองค์นี้
100% ครับ 100% ครับ
องค์นี้เปล่า
เหมือนกันครับ
กับข้าวที่หลวงพ่อเอามาให้ รับประทานได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้วันหนึ่งให้กี่ปิ่นโตครับ
โอ้โหเยอะมากครับ
ปิ่นโตเดียวแต่เยอะมาก กินได้สองมื้อไหม
สองมื้อกว่าได้ซ้ำ
สองมื้อกว่าด้วยซ้ำ
สามมื้อ
ชอบ อะไรมากที่สุดจะได้ให้แม่ครัวเขาทำ
แทบทุกอย่างนะครับ
ชอบทุกอย่างเลย แหมดีจริงๆเลย พี่ มารับทุกวันนะครับ
มาทุกวันครับ
มารับให้ใคร
ให้คนแก่ครับ
ให้คนแก่ที่บ้านโอ้ พี่ครับ
ค่ะ
เหนื่อยไหมเดินมารับ
เหนื่อย
เหนื่อยบ้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
บ้านอยู่ริมทางถนน
ริมถนนก่อนเข้าวัดเหรอ
นอนเลยไปอีก
ก็เดินไปอีกตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรพี่
บ้านน้ำจัน
บ้านน้ำจ้าน
จ้า
ปีหนึ่งได้ไหมที่มารับ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง แล้วมีคนมาเก็บสตังค์ไหมเวลาเขาเอา
ไม่มี
กับข้าวมาให้
ไม่มีค่ะ
ฟรี
ฟรีค่ะ
แล้วเราต้องล้างปิ่นโตให้ไหมเนี่ย
ล้างค่ะ
ถามจริงๆเคยทำปิ่นโตหายไหม
ไม่เคย
ไม่เคย ถ้าหายเราก็ให้ไหมข้าว
ไม่หายแล้ว
ไม่หายไม่หาย
ไม่ ไม่หายไม่หายยังไงก็ไม่หาย
สวัสดีครับพี่ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
65
65โอ้ยอยากจะ55 ที่น้ำจันเนี่ยมีคนมารับอาหารปิ่นโตของหลวงพ่อเยอะไหมครับ
เยอะจ้ะ
เยอะ
บางทีก็มารับแทนคนแก่มาไม่ไหวก็มารับแทน
อ๋อ
นี่ก็มารับแทน
ทำไมอ่ะพี่รู้ไหมทำไมหลวงพ่อเขาถึงเอาข้าวมาให้พวกเราเนี่ย
เขาอยาก แบบเขาบอกว่าเขาอยากทำบุญกับคนมั่ง <laughs> คนไปทำบุญกับท่านเยอะแล้ว
อ๋อช่วงโควิดนะช่วงนี้แต่หลวงพ่อเนี่ยให้มาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วใช่ไหม
จ้ะจ้ะ จ้ะ
เลยโควิดเราก็ได้อาศัยบุญท่านเลย
จ้ะ จ้ะ
ใครบริจาคข้าวให้หลวงพ่อมาหลวงพ่อก็เอามาให้เราอีก
จ้ะ
เมื่อหลายปีก่อนหลวงพ่อก็มองเห็นปัญหา ก็เลยคิดโครงการ ขึ้นมาโครงการหนึ่งก็คือการดูแลผู้สูงอายุ ที่นอนติดบ้านติดเตียงไม่มีลูกหลานดูแล ยากจน หลวงพ่อก็เริ่มทำงานนี้มาน่าจะประมาณสัก 3-4 ปีแล้วนะ ทุกเช้าก็จะจัดอาหารปิ่นโต ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะมีประมาณสัก170 เถาทุกวันทุกเช้า หลวงพ่อก็จะให้ ลูกศิษย์เนี่ย นำอาหารเหล่านี้ไปส่งให้ผู้สูงอายุ ตามหมู่บ้านต่างๆที่อยู่รอบวัดทั้งหมดเลย แต่ก็จะเป็นผู้สูงอายุที่ บางคนก็ไม่มีลูกหลานไม่มีคนดูแล บางคนก็ยังเจ็บป่วยบางคนก็เดินเหินไม่ได้แล้วนะ ทำมาจนทั้งบางคนก็ล้มหายตายจากกันไป หลายคนก็ เสียชีวิตไปแล้ว แต่ณวันนี้เนี่ยผู้สูงอายุรายใหม่ก็เพิ่มขึ้นมา หลวงพ่อ ก็จะ ทำปิ่นโตเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้มาอยู่ที่ระดับประมาณ170ปิ่นโตทุกวันก็ต้องทำเอาปิ่นโตใหม่ไปส่งปิ่นโตเก่าก็เก็บมาล้างเตรียมไว้ใส่พรุ่งนี้ ก็ทำอย่างนี้มาญาติโยม ซึ่งบางทีเนี่ยบางคนหลวงพ่อก็เห็นแต่รูป เขาก็จะทำรายงานส่งมาว่ายายคนนี้ตาคนนั้น อายุเท่าไหร่สภาพบ้านช่องเป็นอย่างไร หลวงพ่อก็ดูรายงานที่เขาไปส่งอาหารเก็บภาพมาให้ดู แค่หลวงพ่อดูก็รู้สึกมีความสุขแล้วนะเพราะว่าได้ช่วยคนแก่ ญาติโยม จริงๆหลวงพ่อก็ ไม่เคยได้ฟังคำพูดอะไรจากผู้สูงอายุเหล่านี้นะ แล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรว่าก็จะต้องมาตอบแทนบุญคุณชื่นชมอะไรหลวงพ่อนะ แต่ถ้าหากว่าเราลอง ลงไปดูไปถามกัน นะเราก็จะเข้าใจญาติโยม
ทำไม ลุงป้าเขาจะต้องเอาปิ่นโตมาด้วยอะครับเราก็เอาปิ่นโตมาให้อยู่แล้ว
มันจะสะดวกไงคะเวลา เรา เอาอันที่มีอาหารไปใช่ไหมคะแล้วอันเปล่ามาเปลี่ยนคือ เรามีกติกาว่าต้องล้างมาให้เราเบื้องต้นก่อนนะมาแลกกันคุณป้ารับไปแล้วเอาไปทานอาหารเสร็จเรียบร้อยล้างปิ่นโตมาพรุ่งนี้เอาอันใหม่มา
อ๋อ
แล้วก็จะมีกลุ่มของเราเนี่ยคอยเคลียร์อีกทีหนึ่งความเรียบร้อยค่ะ
อืม ค่ะ
ที่จุดศูนย์รวมของเราอีกทีหนึ่งค่ะ
เราก็เอาไปล้างอีกครั้งหนึ่งเพื่อความสะอาดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ต้องเอาไปล้างอีกทีหนึ่งเคลียร์ ค่ะค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
เพราะบางคนก็ไม่ได้ล้างมาบอกตรง
โอ้
เดี๋ยว
มีด้วยเหรอ
ๆมีค่ะมีค่ะแบบบางคนก็เราก็ต้องเข้าใจสภาพเขาเนาะ
โอ้ เออบางคนแบบติดเตียงอย่างเงี้ยใช่ไหมคะโอ้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะคือเราจะต้องไปเช็คความเรียบร้อยอีกทีหนึ่ง
โอ
แล้วเราก็นำมาส่งจุดที่ทำอาหารค่ะ
้ ค่ะ เพื่อความสะอาดและก็ปลอดภัยด้วยอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ละคนต้องมีปิ่นโตให้
ปิ่นโตเราจะมี 2ชุด
แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยน
นะคะ
แลกเปลี่ยนค่ะ
สองชุดบินโตนี่ก็ไม่ได้ซื้อเองใช่ไหมคะเราหลวงพ่อให้
ใช่
หลวงพ่อลงกฎให้นะคะ
ใช่ค่ะ
หลวงพ่อไม่ใช่ให้เฉพาะข้าวปลาอาหารไม่ใช่ส่งเฉพาะปิ่นโต ใครไม่มีเสื้อผ้าเราก็เอาไปให้ ที่หลับที่นอนหมอนมุ้ง ผ้าห่ม เก่าๆขาดๆเหม็นๆเราก็เอาไปเปลี่ยนให้ใหม่นะ บางคนบ้านช่องห้องหอดูไม่ได้เลยเราก็ไปช่วยกัน ซ่อมแซมทำความสะอาดหรือบางคนก็ไม่มีแม้ทั้งห้องน้ำก็ไปสร้างห้องน้ำให้อย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่ออยากจะบอกว่าเราทำอะไรเราก็ช่วยกันทำเถิดญาติโยม บรรดาผู้สูงอายุเหล่านี้เป็นใคร เป็น ครอบครัวของเราคนไทยเรา ปู่ย่าตายาย ที่ไม่มีลูกไม่มีหลาน หรือบางคนเขามี เราก็อย่าได้ไป ตำหนิหรืออย่าได้ไปโกรธลูกหลานเขาเลยเพราะตอนนี้ลูกหลานก็ลำบากกันทุกคนเหมือนกัน งานไม่มีทำไม่มีรายได้จะเอาที่ไหนส่งมาให้พ่อให้แม่ให้ตาให้ยายได้กิน หลวงพ่อช่วยได้หลวงพ่อก็ช่วย แต่นั้นสิ่งที่ นำมาเล่าพวกเราฟังในวันนี้จริงๆแล้วก็คืออยากให้พวกเรามีความสุขไปด้วย นะเพราะถามว่าถ้าเราไปเห็นตาเห็นยายเห็นลุงเห็นป้าที่เขาลำบาก นะ มันก็ทำให้เรารู้สึกเราก็ได้บุญร่วมกับหลวงพ่อไปด้วย และหลายคนก็ทำบุญในเรื่องนี้มาตลอดเหมือนกันนะ เอาข้าวสารมาให้หลวงพ่อ นะเพราะว่าอาหารทั้งหมดนี่เราปรุงกันเองญาติโยมแต่ว่าหลวงพ่อก็จะกำหนด กฎเกณฑ์มาตรฐานเอาไว้นะว่าแต่ละวันเนี่ยหลวงพ่อก็จะดูจะเห็น ว่าวันนี้ ฝ่าย จัดทำฝ่ายโภชนาการเราทำอาหารอะไรบ้าง นะมีต้มมีผัดแกงทอดมีขนมอะไรนะ หลวงพ่อก็จะเห็นแล้วก็ ประเมินนะประเมินกันอยู่ตลอดเวลา อะไรที่ยังไม่ดี ก็พัฒนาขึ้นอะไรที่ยังไม่พอก็เพิ่มเติมเข้าไป ในที่นี้หลวงพ่อก็ขออนุโมทนาขอบใจทุกคนนะที่เป็นกำลังให้หลวงพ่อได้ทำสิ่งดีๆ และเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งในชีวิต การช่วยเหลือกันเป็นสุขในโลกและถ้าเรามองปู่ย่าตาทวดเหล่านี้ มองให้ท่านเหมือนกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเถิด เหมือนกับครอบครัวของเราเถิด และในใจเราก็จะเกิด ความเห็นอกเห็นใจ และเมื่อเราได้ช่วยผู้คนเหล่านี้แล้ว ความสุขก็เกิดที่ใจของเรานี่เองนะ ขอเจริญพร
วัดพระบาทน้ำพุ พร้อมด้วยวัดสระมะเกลือร่วมกันจัดกิจกรรมสาธารณสงเคราะห์ ในโครงการปันน้ำใจสู่วัดโรงเรียนชุมชน เพื่อผู้สูงวัยผู้ยากไร้ตลอดจนผู้ป่วยติดเตียงในบริเวณชุมชนรอบวัด ไม่เพียงอาหารปิ่นโตประจำวันที่จัดส่งกันทุกวัน จิตอาสาจะแวะเวียนไปถามทุกสุข กับสมาชิกอย่างต่อเนื่องด้วยความห่วงใย หลายคน อนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อ หลายคนเข้าใจว่าหลวงพ่อทำไปด้วยความเมตตา ตามหลักพระพุทธศาสนาที่สอนว่า เมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก
ยายชื่ออะไรจ๊ะ
ปล่อยอ่ะ
ยายฝอย
ชื่อฝอยอ๋อชื่อยายฝอย อายุเท่าไหร่คะยาย
95
95เหรอ โอ้อายุยืนดีจังเลยพี่วิน
ใช่
นี่จำไว้ยายชอบกินอะไรคะเนี่ย กินข้าวกับน้ำพริกหรือเปล่า หนูว่ากลัวลื่นอย่างเดียว
พี่เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลย
ไม่ลื่นไม่ลื่น ไม่ลื่น
วันนั้นหนูไป หนูลงพื้นที่อสม
ชั่งน้ำหนักก่อนว่าจะทานได้ไหม คนนี้เหรอที่ หลวงพ่อท่านเอาอาหารปิ่นโตมาให้ใช่คนนี้ไหม
ค่ะ
<laughs> ทานได้ไหมครับ ทานอาหารปิ่นโตได้ไหม
ก็ ไม่ทราบไปได้เปล่าอ่ะ
กินมากี่ปีแล้วกินมากี่ปีแล้ว
เป็นหูมาตั้งกี่สิบปีแล้วก็ไม่รู้
กินหมดไหมคะกินหมดไหม
โอ้โหสัตว์ไม่เหลือเลย
ซัดไม่เหลือเยี่ยมเลยอ่ะไหนไหนซัดไม่เหลือชูสองมือนี่เลยชูนิ้วโป้งเออเก่งมากเก่งมาก
คนนี้เหรอที่ หลวงพ่อท่านเอาอาหารปิ่นโตมาให้ใช่คนนี้ไหม
ค่ะ
<laughs> ทานได้ไหมครับ ทานอาหารปิ่นโตได้ไหม
ก็ ไม่ทราบไปได้เปล่าอ่ะ
กินมากี่ปีแล้วกินมากี่ปีแล้ว
เป็นหูมาตั้งกี่สิบปีแล้วก็ไม่รู้
กินหมดไหมคะกินหมดไหม
โอ้โหสัตว์ไม่เหลือเลย
ซัดไม่เหลือเยี่ยมเลยอ่ะไหนไหนซัดไม่เหลือชูสองมือนี่เลยชูนิ้วโป้งเออเก่งมากเก่งมาก
พี่นุช
หืม
ไอ้บินโตเนี่ยตอนต้นรายการเนี่ยกับตอนที่พี่นุชเอามาให้กินเนี่ยมันคุ้นๆนะ
คุณยังไง
เออ
คุณยังไง
มันคุ้นนะเหมือนแบบ
เออ
เหมือนเห็นที่ไหนอ่ะ
ไม่เห็นหรอกเอามาจากบ้าน
ผมอ่ะ ผมเห็นบ่อยๆเลยเนี่ยคุ้นมากเลยเนี่ย
เห็น
ทำอาหารใส่ปิ่นโตมาให้จากบ้านเลย
ใช่ เอามาจากบ้านเลยเพื่อพี่วินเพื่อพี่อาจ
คนดีมีน้ำใจคนดีมีน้ำใจ เออ
ทั้งสองคน
แน่ แน่ใจนะว่าพี่นุชออกมาจากบ้าน
แน่ใจหืมชัวร์
จริงๆเหรอ
จริง
โอ้
แล้วอร่อยไหมล่ะ
มันก็อร่อยอยู่หรอก
อร่อยใช่ไหมเออ
เออแต่มันก็ยังสงสัยอยู่ดีอ่ะ
แทนที่จะขอบคุณจะมาสงสัย
ตกลงทำมาจากบ้านนะตกลงทำมาจากบ้านนะ
ฮะจากบ้านจากบ้าน
ใครโกหกก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลย
ดู
นั่นไง
เอามาจากหลวงพ่อ
เห็นไหม กะแล้ว
เอา
ว่าแล
ว่ากะแล้ว
มาจากหลวงพ่อวัด
้ว
โธ่
พระบาทน้ำพุหลวงพ่อลงกฎ
แต่ก็ถูกไว้หนึ่งอย่าลืมผมนะ
ผมด้วยผมด้วย
ไม่ลืมหรอกไม่ลืมแต่มี
เออ
ผมด้วยผมด้วย
ข้อแม้พี่อาจพี่วินต้องเอาปิ่นโตไปคืนหลวงพ่อด้วยกัน
ว่า อ่ะ ครับ เอาปิ่นโตไปคืนหลวงพ่อ
อืม
ใช่
โอ้ไม่เกี่ยวเลย
เอาก็จะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะแบ่งให้ไง
เอา
เอา
ได้
เออ
ก็ได้
ไปไปหา
เออ
คือหลวงพ่อด้วยกัน
หลวงพ่อ จ้าจ้าจ้า
เออก็ได้ก็ได้